You're listening to KS Podcast อัปเดตข้อมูลหุ้น วิเคราะห์ครบทุกสถานการณ์เศรษฐกิจและการลงทุน เพื่อให้คุณลงทุนอย่างมีความสุข กสิกร Securities the Happiness Investment.
นะครับ เดี๋ยววันนี้เชิญโอมเข้ามาก่อนสำหรับตัว CPNREIT นะครับ สวัสดีครับโอม
เอ่อสวัสดีครับพี่บอมแล้วก็สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญครับโอม
ก็ โอเคครับวันนี้เราได้มีบทวิเคราะห์นะครับเอ่อสำหรับตัว CPNREIT นะครับหลังจากราคากองเนี่ยก็โดนถล่มอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมานะครับแล้วก็เราก็เลยได้มีการทบทวนเนี่ยสถานการณ์ที่กองเนี่ยที่เตรียมจะเข้าต่อสัญญาเช่าพื้นที่ของเอ่อโครงการปิ่นเกล้าแล้วก็โครงการพระรามสองนะครับแล้วก็เราเนี่ยก็ได้มีการปรับลดราคาเป้าหมายของกองลงเหลือ สิบสี่จุดสาม บาทนะครับแต่ยังคงคำแนะนำซื้อสำหรับตัว CPNREIT นะครับก็ท้าความเล็กน้อยนะในเรื่องของสัญญาเช่าพื้นที่ของตัวปิ่นเกล้าแล้วก็พระรามสองเองเนี่ยที่จะทยอยสิ้นสุดลงในอีกสองปีเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเรื่องใหม่ซึ่งเป็นเหตุผลหลักที่เราทำให้เราเห็นว่าในราคาตลาด CPNREIT ในช่วงก่อนหน้าที่มันเคลื่อนไหวอยู่ราว สิบเก้า บาทบวกลบเนี่ยมันไม่สมเหตุสมผลทั้งนี้ณตอนนั้นเนี่ยเราแนะนำแค่เพียงถือสำหรับกองในช่วงดังกล่าวนะครับก็ลักษณะคล้ายๆกับตอนที่เราแนะนำในตัวของเอ่อขาย อี แก ไอ เอฟ ในช่วงก่อนที่จะปรับตัวลดลงนะครับต่อมาเนี่ยราคาต่อหน่วยเนี่ยมีการปรับตัวลดลงอย่างแรงในช่วงต้นปีจาก สิบเก้าจุดห้า บาทบวกลบเนี่ยมาเหลือเพียง สิบสาม บาทบวกลบเนี่ยหลังจากที่กองเริ่มส่งสัญญาณการเตรียมเข้าต่อสัญญาซึ่งเราเห็นเห็นว่าราคาที่มันปรับตัวลดลงเนี่ยส่งผลให้ราคาหน่วยของ CPNREIT เนี่ยมีความน่าสนใจมากขึ้นเราจึงปรับคำแนะนำเป็น outperform นะครับอย่างไรก็ตามก็หลังจากวันนั้นเนี่ยราคาหน่วยของกองเนี่ยก็มีการปรับตัวลดลงอย่างหนักอีกครั้งในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยพร้อมกับกระแสข่าวการเตรียมที่จะมีการประกาศแผนการเข้าลงทุนในอีกไม่นานเราก็เชื่อว่าราคาของกองที่ปรับลดลงเนี่ยส่วนหนึ่งก็น่าจะเป็นการปรับพอร์ตของกองทุนนะครับเพื่อเตรียมที่จะนำเงินมาสำหรับการเพิ่มทุนรอบนี้แล้วก็ประกอบกับความไม่ชัดเจนของแผนการลงทุนเนี่ยก็นำมาซึ่งเรามีการทบทวนสมมติฐานและก็ผลกระทบจากแผนการลงทุนภายใต้ scenario ต่างๆใหม่จำนวนมากที่เราได้ลองทดสอบนะครับโดยเราเลือกมาแค่สาม scenario ที่คาดว่าจะครอบคลุมความเป็นไปได้ของแผนที่จะเกิดขึ้นนะครับก็คือหนึ่งก็คือกองเนี่ยก็จะเข้าลงทุนในโครงการพระรามสองอย่างเดียวเป็นระยะเวลาสามสิบปีนะครับเราก็ได้มูลค่า Fair Value ที่เหมาะสมเนี่ยก็อยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ บาทครับแล้วก็ scenario ที่สองเนี่ยก็คือเหมือนกับกรณีแรกแต่เราก็ เพิ่มการเข้าลงทุนในโครงการปิ่นเกล้าเข้าไปด้วยที่ระยะเวลาสัญญาเช่าแค่ สิบห้า ปีเนี่ย เราได้มูลค่าเหมาะสม Fair Value ของกองเนี่ยที่ สิบสี่จุดแปด บาท แล้วก็ scenario ที่สามเนี่ยก็คือเหมือนกับกรณีที่สอง แต่ระยะเวลาสัญญาเช่าของโครงการปิ่นเกล้าเนี่ยเพิ่มขึ้นไปเป็น สามสิบ ปี เราได้มูลค่าเหมาะสมที่ สิบสามจุดแปด บาทนะครับ เราก็เลยทั้งสาม scenario เนี่ยเราทำให้เกิดราคาเป้าหมายใหม่ของ CPNREIT ที่ สิบสี่จุดสาม บาท ซึ่งมาจากค่าเฉลี่ยของมูลค่าของทั้งสามกรณีนะครับ ก็มีการปรับตัวลดลง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากราคาเดิมที่เราให้ไว้ที่ สิบห้าจุดสี่ บาท แล้วก็ปัจจุบันเนี่ย กองนี้ก็คือยังให้ Market ไอ อาร์ ที่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ บนราคาตลาดปัจจุบันนะครับ ก็ทั้งนี้แม้ว่าราคาของต่อหน่วยของ CPNREIT เนี่ยก็จะดูน่าสนใจสำหรับการเข้าลงทุนเนี่ย แต่ในระยะสั้นเนี่ยเรายอมรับว่าทิศทางของเงินปันผลต่อหน่วยเนี่ย น่าจะปรับตัวลดลง ไม่ว่าจะเป็น scenario ไหนที่เราลองทำมานะครับ ซึ่งปัจจัยนี้เรามองว่าน่าจะเป็นตัวกดดันราคาต่อหน่วยในช่วงนี้อยู่ อย่างน้อยจนกว่าแผนการเข้าลงทุน จะมีความชัดเจนนะครับ โดยเราประเมินเงินปันผลต่อหน่วยของกองทุนเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ ถึง หนึ่งจุดหก บาทในปีนี้แล้วก็ปีหน้า แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มปรับตัวลดลงจากการที่จะต้องมีการเพิ่มทุน แล้วก็การกู้เงิน เพื่อนำมาต่อสัญญาเช่ากับทั้งสองโครงการนะครับ สำหรับนักลงทุนระยะยาวเนี่ยเรามองว่าราคาปัจจุบันเนี่ยนั้น มีความน่าสนใจมากเสมือนการเข้าลงทุน ในกอง REIT เนี่ย ตอน ไอ พี โอ บนค่าเช่าจากทรัพย์สินที่ยังอยู่ใน Prime Location แล้วก็ในแง่ของ Performance ของกองก็ยังเติบโตต่อไปได้เนี่ยรวมทั้งสัญญาเช่าถั่วถั่วเฉลี่ยถ่วงน้ำหนักที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ปีเนี่ย ผมก็มองว่าณจุดตรงนี้ก็มีความน่าสนใจ ผมอัปเดตคร่าวๆประมาณนี้ครับ
ครับ โอมครับ พี่ถามนิดนึงก่อน คือ scenario แต่ละ scenario ที่เราวางไว้เนี่ย คือโอมให้น้ำหนัก scenario ไหนสูงสุดเพราะอะไรครับ
ได้ครับ ก็ scenario ที่มีความเป็นไปได้เนี่ยเรามองว่า scenario ที่ สองที่จะเกิดขึ้นเนี่ยก็มีความเป็นไปได้ ก็คือ scenario ที่สองเนี่ยคืออะไร ก็คือเป็นการต่อโครงการ พระรามสอง แล้วก็มีการต่อโครงการปิ่นเกล้า ที่อายุ สิบห้า ปี ทำไมเราถึงมองว่า scenario นี้เป็นไปได้ ก็คือถ้าเราไปดูมูลค่าที่เหมาะสมที่เราทำมาเนี่ย ก็จะเห็นว่าในแง่ของ fair value เนี่ย ได้ที่ สิบสี่จุดแปด บาท ก็อยู่สูงที่สุดเมื่อเทียบกับ scenario อื่นๆ ครับ
อืม แล้วผมกำลังจะบอกกับทุกท่านนะครับว่ามันก็มีโอกาสเป็นไปได้ คือตอนนี้เอาอย่างนี้ก่อน ตอนนี้ราคาหุ้นทั้ง ซี พี เอ็น และ CPNREIT ลงมาเนี่ย ผม ผมอธิบายให้ฟังก่อนเกิดจากอะไร หนึ่ง คือเกิดจากความกังวลว่าอาจจะไม่สามารถ funding ได้และต่อ สามสิบ ปีได้ทีเดียว คือทุกคนน่ะอยากให้มันต่อ สามสิบ ปีได้อยู่แล้ว แต่มันใช้เงินเยอะ ก็เลยอาจจะเป็นรู้สึกว่าแบ่งไหมเป็น สิบห้า กับ สิบห้า ซึ่งอันเนี้ยผมก็บอกตามตรงว่ามันคนมันก็ไม่ได้ชอบหรอก เพราะมันก็ปีที่ สิบหก มันก็จะมีความเสี่ยงใหม่ว่าต้องเพิ่มทุนอีกแล้ว ต้องทำยังไงต่ออะนะครับ ซึ่งอันนี้มันก็ต้องเข้าใจเขาและเข้าใจเรานะครับ เหมือนตอนนั้นน่ะเบมอะก็จะถูกลดทอนทางด่วนลงมาจากเดิมที่อัดแม็กสามสิบกว่าปีเลยเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ แต่ในขณะเดียวกันนี่คืออันนี้คือเรื่องของความกังวลก่อนนะแล้วเรื่องที่สองซึ่งเดี๋ยว ซี พี เอ็น เนี่ยเดี๋ยวให้พี่โจ้เคลียร์อันนี้เอาเฉพาะ CPNREIT ก่อนนะครับ แล้วเรื่องที่สองเนี่ยก็ต้องดูว่าแล้ว leverage ยังไง บางคนบอก แปดสิบ ยี่สิบ นะครับแปดสิบ คืออะไร แปดสิบ ก็คือ หุ้นกู้ธนาคาร ยี่สิบ คืออะไร คือการเพิ่มทุนผ่าน อาร์ โอ Equity นะครับ ประเด็นถัดมาคือแล้ว เพิ่มทุนที่ราคาเท่าไหร่ ถูกไหมครับโอม โอมใส่เพิ่มทุนไว้ที่ราคา สิบ บาท ซึ่งตอนนี้ ราคาก็อยู่ สิบ บาท คนก็เลยกังวลว่า เฮ้ย แบบคือโดยปกติเอาตาม common sense ก่อนนะ สมมุติคุณจะเพิ่มทุนที่ สิบ บาทอะราคาหุ้นควรจะอยู่แบบ สิบเอ็ด ไหม สิบเอ็ดจุดห้า หรือ สิบสอง ไหม เพราะว่าถ้าเพิ่มทุน สิบ บาท แล้วคุณต้องใส่เงินแบบหลายพันหลายหมื่นล้านที่ สิบ บาทเหมือนกันน่ะ คนก็รู้สึกว่า เฮ้ย คนกลัวว่า แล้วถ้า ผู้ถือหน่วยอะนะครับ แล้วถ้าคนถือ CPNREIT อยู่แล้วอะ คิดว่าแบบ เฮ้ย ทำไมต้องมาใส่เพิ่มทุนที่ราคาเดียวกับกระดานน่ะ เขาก็อาจจะแบบใส่นะ แต่ subscribe ไม่เต็ม นะครับ พอ subscribe ไม่เต็มปุ๊บ อ้าว ปัญหามันก็เกิดสิว่า อ้าว แล้วใครจะมาซื้อส่วนที่เหลือ อ้าว แล้วถ้ามันเพิ่มทุนไม่ครบ อ้าว แล้วถ้า ซี พี เอ็น ต้องมาซื้อส่วนที่เหลือ ซี พี เอ็น มันจะมีเงินหรือเปล่า นี่คือเอาความกังวลก่อนนะ ไม่ได้บอกว่ามันแบบมันจะออกมาในทางไหนนะ นะครับ แล้วผมก็ขออนุญาตเปิดให้ดูเลยนะครับ รายชื่อ ผู้ถือหุ้น ของ CPNREIT ที่จะต้องมีการเตรียมเงินเร็วๆนี้ละ นะก็คือเซ็นทรัลพัฒนานะครับ อันนี้ก็ซื้ออยู่แล้วนะครับ แต่รองลงมาจากเซ็นทรัลพัฒนาหรือว่า ซี พี เอ็น เนี่ย ก็จะเป็นในฝั่งของประกันสังคม กองทุน ที เอ็ม บี นะครับ เอ่อ ตัวกองทุน Principal กองทุนกสิกร เอ็ม เอฟ ซี และก็คือกองทุนเกือบหมดเลย เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ รายชื่อก็เป็นกองทุนส่วนใหญ่เกือบหมดเลย แล้วก็เป็นกองทุนที่ค่อนข้างมีชื่อเสียงนะครับ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็ต้องมานั่งคุยแล้วว่า แล้วผู้จัดการกองทุนเนี่ย เออ เขาเห็นด้วยไหมกับการที่ว่าต่อ สิบห้า ปี กับการเพิ่มทุน สิบ บาท แล้วก็ valuation กับ ดี อี ที่อาจจะต้องบอกว่า มีโอกาสที่จะโดน downgrade rating ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นภาพรวมที่มันจะเป็นการคลาย overhang นะครับ โอมสรุปใน ซี พี เอ็น อีกครั้งหนึ่งสิครับว่าถ้ามันออกมาในกรณีที่สองเนี่ยนะครับ ทำไมโอมถึงคิดว่ามันเป็นโอกาสในการเริ่มซื้ออีกครั้งหนึ่งสำหรับตัว CPNREIT หรือเป็นโอกาสในการซื้อมากกว่าตัว cut loss นะครับ
โอเคครับ เราก็มองว่าจุดตรงเนี้ยในบนราคาตรงเนี้ยมันก็ reflect ความกังวลอะไรต่างๆของตลาดอะไปเรียบร้อยหมดแล้ว แล้วเมื่อ
อืม
มีการประกาศแผนการ ต่อสัญญาที่มันออกมาชัดเจนเนี่ยตลาดก็จะรับรู้โดยทั่วกัน
อืม
อ่ะครับบน ราคาปัจจุบันที่ประมาณ สิบ บาทเนี่ย เรา turn กลับมาที่เราคิดผลตอบแทนระยะยาวเอ่อของกองเนี่ยที่มันยังมีอายุสัญญาเช่าที่มันยังยาวอยู่เนี่ยที่ ยี่สิบสี่จุดห้า ปีเนี่ย มันได้ Market ไอ อาร์ ที่ประมาณสัก สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เรามองว่าสำหรับกลุ่ม
อืม
REIT เนี่ยก็ยังมีความน่าสนใจ ก็อย่างไรก็ตามก็คือในระยะสั้นเนี่ยก็คือ ก็ก็ต้องอาจจะต้องรอให้การประกาศแผนเนี่ย
รอความผันผวน
ออกออกมาก่อนเบื้องต้นครับผม
ใช่ อืม ครับ ซึ่งมันก็จะแบ่งนะ บางทีมันมี สามสิบ ปีกับ สิบห้า ปี ถ้าออก สิบห้า ปีคนก็อาจจะไม่ชอบ โดน downgrade rating คนก็อาจจะไม่ชอบนะครับ แล้วก็ราคาเพิ่มทุน อันนี้ก็ต้องแล้วแต่นะ แต่ว่าก็คุณก็ต้องดูนะว่าไอ้คำว่าไม่ชอบอะ ราคาหุ้นมันลงมาขนาดนี้แล้วเนี่ย มันสะท้อนหลายเรื่องไปแล้วด้วยนะครับ ก็เดี๋ยวพอมันออกมาปุ๊บ มันก็อาจจะมีการคลาย overhang ตรงนี้ได้ส่วนหนึ่งนะครับ แล้วก็อาจจะเป็น แต่ต้องโน้ตไว้นิดนึงนะว่า สิบห้า คนก็อาจจะไม่ได้ชอบเมื่อเมื่อเทียบกับ สามสิบ นะ โดน downgrade rating คนก็อาจจะไม่ได้ชอบมาก แล้วก็ dividend per dividend ดี พี ยู เนี่ยมันก็อาจจะต่ำลงจากเรื่องของ อ่า ส่วนหนึ่งที่อาจจะต้องมีการ funding เยอะขึ้นจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ต้องไปกู้ แล้วก็ต้องมีดอกเบี้ย funding ตรงนั้นด้วยนะครับ อันนี้ก็โน้ตไว้นิดนึง แต่ถามว่าราคา สิบ บาทเนี่ย ผมว่า price in หลายเรื่องตรงนี้ไปแล้วพอสมควรนะนะครับ นั่นคือตัว CPNREIT นะครับ โอเค วันนี้ขอบคุณทางโอมมากครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
อ่ะ เมื่อวานนี้นะครับ พอมันเกิดเหตุการณ์ที่มันมีความไม่ชัดเจน คนก็เลยมีความกังวลว่าแล้ว ซี พี เอ็น เนี่ยจะมีเงินในการใส่ CPNREIT ไหมนะครับ และสัดส่วนการถือหุ้นจะเพิ่มไปเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วมันมองเป็นโอกาสของการลงทุนไหม เพราะว่าเมื่อวานนี้ราคา ซี พี เอ็น ปรับตัวลงมาค่อนข้างแรง เดี๋ยววันนี้มาคุยกับทางพี่โจกัน พี่โจสวัสดีครับ
สวัสดีครับบอมครับ สวัสดีครับนักลงทุนทุกท่านครับ
เชิญครับพี่
ก็ มาเจอความไม่แน่นอนที่ประเมินยากนะ จริงๆ อยากมี Doctor Strange มาอยู่ข้างๆนะครับ ก็จะได้ให้เขาไปดูว่าอนาคตมันจะออกมาหน้าไหนกันแน่ เพราะว่าเราพูดไปต่างๆนานา แล้ว scenario ต่างๆเนี่ยของโอมที่ทำมาก็คือบน best effort ซึ่งมันอาจจะ
อืม
ใกล้เคียงหรือมันอาจจะไม่ถูกเลยก็ได้ เพราะมันก็จะมีในเรื่องของทั้งสองตัว
อืม
ต่อไม่ถึง สามสิบ ปี แล้วเดี๋ยวค่อยไปว่ากันต่อตัวเดียว หรือว่าไม่ต่อเลยโหมันมีเยอะแยะมากมาย
อืม
แต่ว่าโอเคละเราทำมาบนบน
ใช่
best effort ที่ที่เราคิดว่ามันเป็นทางเลือกที่น่าจะเหมาะสม แล้วก็ดีกับทุกฝ่ายก็คือตอนนี้เป็น leverage max นะครับ สำหรับ ซี พี เอ็น เองเมื่อวานนี้ก็โอ้โห จริงๆ มันควรจะลงมานานแล้วเนอะถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องนี้แต่อันนี้มันใกล้แล้วแหละนะครับที่น่าจะมี transaction หรือว่าข้อมูลที่มันเปิดเผยออกมา เมื่อวานนี้ market cap เอ่อ ซี พี เอ็น ลงมา สี่ บาทกว่า ก็ market cap หายไปเกือบ สองหมื่น ล้านนะครับ อันนี้อันนี้จำไว้ก่อนนะ สิบสองหมื่น ล้าน ถ้าเกิดเรามาดูเอ่อ CPNREIT ใน ซี พี เอ็น เนี่ยมันใหญ่ มากน้อยแค่ไหนนะครับ มันใหญ่แหละ เพราะ market cap ของ CPNREIT ก็ เมื่อวานนี้อาจจะสัก สองหมื่น กว่านะ แต่ก่อนหน้านี้เคยอยู่ สี่หมื่น ซี พี เอ็น ถืออยู่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ได้ถือ ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืม
อ่า อันนี้ อันนี้คือเรื่องที่หนึ่งนะ
อืม
เดี๋ยวเราจะไปคุยต่อในนะ ในต่อว่า เอ้ยแล้ว consequence ว่าอนาคตเขากลัวอะไรกันเพิ่มเติมอีกเนี่ย
ได้เลยพี่
มันไม่ได้เยอะนะครับ อ่า ถ้าเทียบเฉพาะ valuation นะ เราคุยด้าน valuation ละกัน เอิ่ม เพราะฉะนั้นเนี่ย เขาถืออยู่ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ล้านหน่วยนะครับ ราคาที่มันลงมาเนี่ย โอเค เอาจาก สิบเก้าบาทยี่สิบ ซึ่งเราใช้อยู่เป็น assumption ในการทำ valuation ที่ เจ็ดสิบเก้า บาทของ ซี พี เอ็น ปัจจุบันนี้ ถ้า สิบเก้าบาทยี่สิบ ลงมาที่ target price ของ scenario ที่ สี่ ของ โอม ที่มันเป็น fair value ที่ต่ำที่สุด ก็คือ สิบสามบาทแปดสิบ นะครับ ในส่วนตรงนั้นเองเนี่ย เอ่อ มูลค่า ของเงินลงทุนของ ซี พี เอ็น ที่อยู่ใน CPNREIT จะหายไป สี่พัน กว่าล้าน ซึ่งก็คิดเป็นประมาณสักตีไปสักบาทหนึ่ง นะครับ ก็คือเรา hold ใน investment อะไร แล้วพอราคาเขาลงไป มูลค่าที่เราถืออยู่ในนั้นมันหายไป ก็ประมาณสักบาทหนึ่งนะครับ คราวนี้ก็คือแค่นั้น แต่ว่าราคามันลงมามากกว่านั้น อ่า หลังจากนั้นคนก็จะกังวลต่อว่า อ่ะ แล้ว แล้วถ้าเกิดว่ามีการทำ transaction ในการเพิ่มทุน หรือว่า เอ่อ การเอาเงินไปต่อสัญญาพวกนี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะต่ออีท่าไหน ต้องการเท่าไหร่ แต่เรารู้ว่า maximum เนี่ยคือ
ใช่
สี่หมื่นห้าพัน ถ้าเกิดเขาต่อแค่
อืม
สิบห้า ปีของทั้งสองตัว มูลค่าที่เขาเงินที่เขาต้องการในช่วงสั้นตรงนี้ มันก็จะหายไปเกือบเกือบครึ่งนะครับแต่โอเค
อืม
ตอนนี้เราก็คือทำ max ไปก่อนว่า สี่หมื่นห้าพัน scenario คือถ้าเกิดว่ากู้ leverage max ซึ่งเขาสามารถทำได้กู้ แปดสิบ นะครับ แล้วก็ลงทุนเป็น equity ยี่สิบ เพราะเนี่ย ใน สี่หมื่นห้าพัน เนี่ยเขาต้องเพิ่มทุนแค่ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้าน ซึ่ง เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านเนี่ยเราชวนคิดต่อว่า
อืม
ซี พี เอ็น จริงๆถืออยู่ในนี้แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าทุกคน subscribe มาหมดเนี่ย ซี พี เอ็นก็จะลงทุน
อืม
เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด สองพัน กว่าล้าน สามพัน ล้าน สบายๆ นะครับเอ่อ
อืม
balance sheet เขารับได้สบายๆ แต่โอเค ถ้าไม่มีใครเอาอีก โอ้โห สิบ บาทก็ยังไม่มีใครซื้อนะครับ
อืม
ซี พี เอ็น เหมาหมดเลย เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านนะครับ เราก็ไปดูอ่ะ กู้ เก้าพันหนึ่งร้อย ล้านสำหรับ ซี พี เอ็น เอ่อ สบายมาก เอ่อ ดี อี เนี่ย ตัว net interest bearing debt to equity จะเพิ่มจาก ศูนย์จุดแปดเจ็ด เป็น ศูนย์จุดเก้าหนึ่ง นะครับ อันนี้เราคุยบนบน assumption แบบนี้นะ จริงๆมันมี assumption อื่นอีกเยอะมาก เดี๋ยวจะ เอ่อ ไม่จบนะครับ เพราะฉะนั้นเองเนี่ย ตัวเนี้ยก็ถือว่า ถ้าเขาซื้อ สิบ บาท แล้ว target price ของ เราบน blended หลังจากที่ต่อสัญญาเรียบร้อยหมดแล้วเนี่ย มันขึ้นไป สิบสาม สิบสี่ บาทเนี่ย แสดงว่าเขามีเกณฑ์นะ คือถ้าเกิดคนไม่กล้าช่วงนี้
อืม
แล้ว ซี พี เอ็น จำเป็นต้องทำตรงนี้จริงๆ เพื่อที่จะทำให้กองมันเดินหน้าต่อได้เนี่ย เขาก็จะมีเกณฑ์แบบ สาม บาท สี่ บาทเลยนะ ต่อเฉพาะหน่วยใหม่ที่เขาจะลงทุนเพิ่มอีก
อืม
เก้าร้อย กว่าล้านหน่วย แล้วเขาก็จะถือหุ้นใน CPNREIT เนี่ย สัดส่วนการถือหุ้นจาก สามสิบ จะขึ้นไปเป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ บน assumption ที่ สี่ ที่ ที่เราคุยกันใน paper โอม เพราะฉะนั้นในสุดท้ายแล้วเนี่ย ตัว ตัวกำไรต่อให้ CPNREIT จะลดลงจากดอกเบี้ยที่เขาจะต้องจ่ายเยอะขึ้นจากการกู้ยืมเงินมา สามหมื่น กว่าล้าน ก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของ สี่หมื่นห้าพัน เนี่ย เอ่อ มันจะทำให้ตัวตัว net investment income ของ CPNREIT ลดลง แต่การถือหุ้นใน CPN REIT ของซี
ก็จะขึ้นมา
พี เอ็น ที่เพิ่มที่เพิ่มขึ้น มันจะทำให้ profit sharing เนี่ยมันมันเพิ่มขึ้นไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยดูแล้วเนี่ยที่ราคา
อืม
สิบ บาท คิดไปคิดมาถ้าเราประเมินว่าไอ้ target price หรือว่า fair price ใหม่ที่ สิบสามบาทแปดสิบ หรือ สิบสี่ บาทกว่าเนี่ยมันสมเหตุสมผลเนี่ยที่ สิบ บาทเนี่ยมันต้องซื้อละ เพราะว่า
อืม
เอ่อมันเป็นอะไรที่มัน under value แล้วก็ผู้ถือหน่วยอื่นๆ
อืม
ก็คงจะ subscribe แหละ คงจะไม่ยอมให้ ซี พี เอ็น ได้ benefit ตรงนี้ไปคนเดียวนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นเรื่องที่วิเคราะห์ตาม scenario ที่ที่เรามีอยู่เพื่อที่จะทำให้ดีลนี้มัน success
ดีครับ
แต่ว่าเอ่อไอ้ราคาที่มันลงมาเนี่ยเมื่อวานนี้มันก็เลยแบบมันก็ไม่ได้สมเหตุสมผลเนอะเพราะว่ามันลงมาแบบ สี่ บาทกว่า ขณะที่ส่วนตรงเนี้ยมันเป็นส่วนที่เล็ก ห้างของ ซี พี เอ็น มีตั้ง ห้าสิบ กว่าห้างนะครับ ตัวนี้มีมีสองห้างเท่านั้นเองนะครับ
อืม
หรือว่า สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าเกิดบอกว่าไอ้สองห้างนี้มันใหญ่ปิ่นเกล้ากับพระรามสองถ้าไปดูพื้นที่เนี่ยสัดส่วนรวมกันเนี่ยประมาณสัก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ของพอร์ต ซึ่งสองห้างนี้รวมกันยังเล็กกว่า Central World ด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่เชื่อว่าไอ้ที่มันลงมาเนี่ยมันไม่ได้มาจาก valuation หรือว่าหลักหลักแค่เรื่องพวกนี้หรอก มันมีเรื่องอื่นที่เขาคิดต่อกันไป
อืม
นะครับถ้าดูแค่นี้เนี่ยโอ้โหมันโอเคแล้วแต่สิ่งที่เขาคิด
มันไม่ควรจะลงขนาดนี้ อาใช่
ใช่ แต่สิ่งที่เขาคิดต่อกันไปมัน quantify ยากมาก ซึ่งยกตัวอย่างเช่นเดิมทีเดียวเนี่ย CPNREIT ก็เป็น funding vehicle หลักอันหนึ่งของ ซี พี เอ็น เวลาจะ
ใช่
ลงทุนอะไรในอนาคตเขาก็เอา asset มาขายเอาเงินไป recycle นะครับลงทุนใหม่ๆ อ้าว ถ้าเกิดตรงนี้มันไม่ success เอ่อไอกองนี้มันอยู่แบบนี้อนาคตเพิ่มทุนไม่ได้ แล้วเขาจะเอาเงินที่ไหนไปลงทุนโครงการใหม่ๆ อ่านั่นก็เป็นเป็นเรื่องหนึ่งที่ที่คนคิดขึ้นมานะครับ
ใช่ครับ
เรื่องที่สองก็คือในแง่ของเอ่อเรื่อง accounting ว่าอ่ะสุดท้ายถ้าเกิดเพิ่มทุนเข้าไปแล้วสุดท้าย ซี พี เอ็น ต้อง consol งบตัวนี้เข้ามาไอ้กำไรที่เคยจะได้อ่าได้รับเนี่ยมันจะได้ไหมในอนาคตนะฮะก็ก็คิดไปต่างๆนานา แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่ที่ที่คุยกันก็คือว่าอ่ะถ้าเกิดเขาถือเอ่อการจ่ายเงินชำระเนี่ยไม่ได้ สามสิบ ปี แต่เป็นแค่ สิบ กว่าปี แล้วการจ่ายเงินมันเป็น amortize คือค่อยๆจ่ายไป ไม่ได้จ่ายก้อนเดียวทีเดียวก็คือมันจะใช้เงินน้อยกว่านะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าเกิดนักลงทุนท่านไหนฟังไม่ทันก็เดี๋ยวลองกลับไปฟังอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับอ่าก็อาจจะพอ
อา
get ได้เพราะผมอาจจะพูดเอ่อในในมุมนี้มันอาจจะมีเอ่อความความเขาเรียกอะไรรายละเอียดที่มันค่อนข้างเยอะ ถ้าทยอยจ่ายปุ๊บกำไรที่มันจะต้อง book เข้ามาในเบื้องต้นมันจะน้อยลงหรือเปล่า หรือมัน book ได้ไหมนะครับในส่วนของทั้งปิ่นเกล้าแล้วพระรามสองมันต้อง reverse ออกหรือเปล่า คือมันเป็นเรื่องความกังวลที่ที่มันไม่แน่นอนไงถึงบอกว่าอยากเป็น Doctor Strange นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็
<chuckles>
ในมุมของเอ่อเราเองเนี่ยเราคิดว่าสุดท้ายเนี่ยเอ่ออาทิตย์หน้าก็จะเป็นจุดที่ที่ที่เขาประกาศออกมาก็จะมีความชัดเจนละถ้าถ้ามันประกาศตามนั้นจริงๆนะครับ
รู้แล้ว อืม อืม
เอ่อเราก็จะรู้แล้ว scenario เป็นไงและเชื่อว่าสิ่งที่มันออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ที่ทำให้ทุกฝ่ายเนี่ยสบายใจเบาใจนะครับว่ามันไม่มีอะไรที่มันแปลกแล้วแล้วก็ไปคิดบน
อืม
บนเอ่อบนข้อมูลตรงนั้นนะครับเอ่อแล้วมันก็จะได้ตัวเลขที่ออกมาใกล้เคียงกันทุกคน ซึ่งผมเชื่อว่ามันเอ่อจะลดลดความผันผวนของราคาลงไปได้เต็มที่เลยนะครับมันก็ต้องแล้วก็มาคุยกันละคราวนี้อ่ะหกบาท
ความกังวล ใช่
หกสิบ บาทหกสิบห้า บาท เจ็ดสิบ บาทเป็นยังไง แต่ว่าก่อนที่จะจบก็คือว่าอยากจะมี reference ตัวเลขอันหนึ่งว่าเมื่อกี้เนี่ยเราคิดถึงอนาคตว่าจะทำไม่ทำอะไรเยอะแยะเต็มไปหมดเลย
ได้เลยพี่
เอาแค่ as it is ปัจจุบันเนี้ยไอ้ห้างที่เขามี
อืม
ห้าสิบหก ห้างนะครับ มีโรงแรม มี residential มีออฟฟิศอะไรพวกนี้เต็มไปหมดเลยเนี่ย เอาสิ่งที่มีอยู่แค่นี้ไม่ได้ต่อเนื่องไปในอนาคต
อาๆ
นะครับเรา
ๆ
adjust ใช้ adjust book ซึ่งถ้านักลงทุนทุกท่านจำได้เวลาตอนที่มันมีโควิด ผมก็เคยคุยกับบอมนะว่าเฮ้ย downside มันอยู่ที่ตรงไหนยังไงโหรายได้หายไปเดี๋ยวมันกลับมาเป็นยังไง
อืม เออจำได้ครับ
adjust book ของปลายปีที่แล้วเนี่ยมันปรับขึ้นมาละ เราทำตัวเลขออกมาเนี่ยมันอยู่ที่ หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบ จาก book ปัจจุบันเนี่ยมันอยู่ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบบาท
อืม
สิบเก้า บาทนะครับ ก็ adjust เพราะว่า asset ที่มันอยู่ใน book ของเขาเนี่ยมันเป็น at cost แต่ว่าพอทำเป็น income approach revalue ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้น สองแสน กว่าล้านนะครับ ก็จะได้ หกสิบห้าจุดเจ็ด อันนี้ก็คือเป็นแค่เนี้ยที่มีอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับ ก็เป็นอีกตัวเลขหนึ่งที่ใช้เป็น reference price ได้ก็คือใกล้เคียงกับราคาปิดล่าสุดด้วยครับผมครับ
ครับ พี่โจ้แล้วผมถามนิดนึงครับ คือสุดท้ายแล้วเนี่ย คือเรากำลังจะบอกว่า โอเค มันอาจจะมีความไม่ชัดเจนปัญหาอยู่ในกอง CPNREIT ซึ่งเราบอกว่า อ่ะ สมมติเราคิดเป็นแบบ worst case ให้เลยเนี่ยนะครับ ยังไงเนี่ย เรากำลังจะบอกว่า ซี พี เอ็น เนี่ย สมมุติว่าคนอื่นไม่ subscribe สมมุติว่ารายชื่อผู้ถือหุ้นกองทุนเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาที่ผมบอกว่า อ่ะ สมมติว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตรงนั้นน่ะ คาดหวังว่ามันจะได้ แต่ถ้ามันคน subscribe ไม่ครบอ่ะ ซี พี เอ็น เขาพร้อมจะ subscribe เพิ่ม แล้วเงินที่จะ subscribe ก็ไม่ได้ใช่ปัญหามากนัก อันนี้สำคัญเลยคือถ้าสัดส่วนการถือครองของเขาเพิ่มเติมขึ้นมาจาก สามสิบ สมมุติไปไป สมมุตินะครับว่าไป สามสิบห้า ไป สี่สิบ เนี่ย มันก็จะมี เอ่อ เพราะว่า CPNREIT กำไรปีนึงก็ประมาณ สองพัน สองพันห้าร้อย มันก็จะได้ส่วนตรงนี้เข้ามาที่อยู่ใน ซี พี เอ็น ด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเผลอๆ คือมันอาจจะเป็นแบบเกณฑ์สำหรับตัว ซี พี เอ็น ด้วยซ้ำนะครับ ผมเข้าใจแบบนี้ถูกไหมครับพี่
ใช่ก็ถ้าเกิดซื้อซื้อถูกมันก็มันก็ได้เปรียบอยู่แล้ว แต่ว่าตลาดจะเห็นด้วยหรือเปล่า ก็อาจจะใช้ความไม่แน่นอนเป็นตัวตัดสินว่าเอ้ยเรายังไม่รีบ
อืม
แต่ว่า ซี พี เอ็น เขา take ในส่วนตรงนี้เข้าไป อาจจะด้วยความจำเป็นในมุมของ Investor นะ เขาจำเป็นเขาต้องซื้อ
อืม
แต่ว่าในมุม ซี พี เอ็น เองถ้ามันไม่ worse ในส่วนของตัวบริษัทเอง เขาก็ไม่ลงหรอก สุดท้ายยกเลิกไปดีกว่า
อืม
เรื่องอะไรเอาเงินใส่เข้าไป
อืม
ถ้ามันไม่ worse เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเขาลงนะครับ ตัวเลข structure ที่มันออกมาเนี่ยเขาส่วนตัวคิดว่าเขาน่าจะคำนวณแล้วแหละว่าถ้าไม่มีคนสับนะครับ เขาสับที่ราคานั้นเขาจะไม่เสียเปรียบนะพูดงี้ดีกว่า
อืม อืม อืมพี่โจอย่างนี้ผมขอชวนคิดประโยคสุดท้ายเลย คือสมมุติว่าเขา subscribe เพิ่มเนี่ย กำไรของ ซี พี เอ็น เนี่ย เน็ตออกมาเป็นยังไง เพราะว่าสมมุติว่า ซี พี เอ็น เนี่ยกู้เพิ่มมาใส่ สมมุติพี่โจ้บอกว่าอ่ะ ดี อี ขึ้นจาก ศูนย์จุดเจ็ด ศูนย์จุดแปด ไปเป็น ศูนย์จุดเก้า สมมุติว่าส่วนต่างตรงนี้ที่เขาจะกู้เพิ่มมาใส่ สมมุติว่าอยู่ประมาณ ห้าพัน ถึง เก้าพัน ล้านอย่างเงี้ย เขาก็จะมีดอกเบี้ยที่เพิ่มเติมขึ้นซึ่งเป็น interest rate ที่เป็น interest expense ที่อยู่ใน
อืม
ซี พี เอ็น แล้วแต่ถ้าสมมุติอันนี้คือเป็นเป็นเชิงลบของ พี แอนด์ แอล แต่ถ้าเป็นเชิงบวก สมมุติเขาถือเพิ่มขึ้นมาตามสัดส่วนที่ไป subscribe แทนคนอื่นน่ะ มันก็จะได้รายได้จาก X เปอร์เซ็นต์ของกำไรของ CPNREIT ที่เข้ามา สองพัน กว่าล้านตรงนั้นน่ะเข้ามาเนี่ย เน็ตออกมาเป็นยังไงพี่โจ
ได้ ต้อง fix assumption ก่อน
เออเอาต้อง fix ก่อนอ่ะอ่ะ
เอาเอา assumption ที่สี่อ่าที่เมื่อกี้บอกเก้าพันหนึ่งร้อย
อ่ะโอเค
ล้าน ถ้ากู้เก้าพันหนึ่งร้อย
โอเคอ่ะเก้าพันหนึ่ง
ล้านอ่าดอกเบี้ยเอาสัก สามเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ตอนนี้ cost average cost of debt ของ ซี พี เอ็น อยู่ สองจุดเก้า
อ่ะเก้าพันหนึ่งสองร้อยเจ็ดสิบ
เอา คูณสามอ่ะสองร้อยเจ็ดสิบ ล้านต่อปีอ่ะ
อ่ะต่อปี
อันนี้สัดส่วนกำไรของ CPNREIT นะครับอ่าจากประมาณสัก สี่พัน กว่าจะเหลือสักอ่าเพราะกู้มาอีก สามหมื่นหกพัน ล้านเนี่ย
อืม
อ่าประมาณสัก สี่พัน กว่าจะเหลือ สองพันแปดร้อย อ่ะประมาณ สองพันแปดร้อย นะครับคูณสัดส่วนจำนวนหุ้น
อ่ะสองพันแปดครับ
ซี พี เอ็น ที่จะเพิ่มขึ้นจาก สามสิบ เป็น สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ที่เพิ่มนะครับ
อืม
สิบแปด คูณกับ
ห้าร้อย
อ่าก็ net negative นิดหน่อย
โอเค นี่ก็ไม่ได้เยอะนะ เพราะว่ามันก็จะมีเกณฑ์กับมี
นะไม่ได้เยอะ
loss ใช่ มันก็ไม่ได้เยอะ เพราะฉะนั้นอันนี้แหละ คือเป็นสิ่งที่บอกว่าเมื่อเทียบกับหน้าตักกำไรของ ซี พี เอ็น ปีหนึ่งกำไรเท่าไหร่เนี่ย ก็จะลบไปประมาณนี้ แต่
ปีหนึ่งหมื่นกว่าอืม
เมื่อวานเนี้ย ราคาหุ้นเนี่ยมันลงมาแบบ over react ด้วยซ้ำ อันนี้คิดเป็นตัวเลขให้ดูเลยนะครับว่าเน็ตออกมาลบจริงไหมลบจริงแต่ลบแบบอ่อนๆมากๆเลยเมื่อเทียบกับในฝั่งของตัวราคาหุ้นที่มันปรับตัวลงมานะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยจะเป็นการเผลอๆเราเอาเราเอาส่วนต่างของกำไรอะมาเน็ตรวมกันน่ะก็คือสมมุติว่า net net ออกมาลบประมาณแบบหลักร้อยล้านเนี่ยกับคุณดูกับราคาหุ้นที่มันหายลงไปเท่าไหร่เนี่ยมันเกินไปเยอะเลยนะนะครับเพราะฉะนั้นไอ้ไอ้ความที่มันเป็น mismatch ไอ้ความที่มันเป็นการ overhang แบบนี้แต่ถ้าเราวิเคราะห์แล้วมันลงมาเยอะจนเกินไปเนี่ยอันนี้แหละมองเป็น opportunity ในการทยอยสะสมนะครับอันนี้ก็คือเป็นภาพรวมสำหรับตัว ซี พี เอ็น นะครับโอเคพี่โจมีอะไรฝากทิ้งท้ายไว้ไหมครับ
ก็จริงๆตรงนี้มันก็คือความไม่แน่นอนแหละนะครับแต่เราก็พยายามที่จะหาจุดตัวเลขอะไรต่างๆมาเอ่อให้นักลงทุนเป็นเป็นจุดที่จับได้นะครับ
อืม
เอ่อต่อให้ scenario ต่างๆมันอาจจะออกมาแตกต่างจากสิ่งที่เราทำแต่ว่ามันก็คงจะใกล้เคียงในบางเคสแล้วการที่เราทำไอ้ตัวสุดท้ายที่เราบอก adjust book หกสิบห้าบาทเจ็ดสิบสตางค์เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่บอกได้ว่าเออถ้า investment vehicle ตัวนี้มันหมดไป growth outlook อะไรหมดไปเอาแค่ตรงเนี้ยที่เขามีอยู่เนี่ยพอร์ตใหญ่ๆแล้วก็
อืม อืม
asset สองตัวนี้มันก็เป็นตัวใหญ่แต่ว่าไม่ได้ใหญ่หมดมากขนาดนั้นเนี่ยไม่ได้จะสามารถทำให้บริษัทมัน
อืม
collapse ลงไปได้เพราะมันมี diversification ที่สูงเนี่ยส่วนตัวก็คิดว่าถ้ามันลงไปต่ำกว่านั้นอ่ะคนก็จะพูดถึงหกสิบนะครับซึ่งไม่รู้เป็นไปได้หรือเปล่าจากความไม่แน่นอนที่หลายคนอาจจะคิดไม่เหมือนเรานะครับเราคิดว่าเป็นโอกาสในการที่จะซื้อเพราะอาทิตย์หน้ามันก็
อืม
solve แล้วแล้ว solve เสร็จเนี่ยตัวเลขที่มันออกมามันก็น่าจะเป็นบวกกับทุกๆ
อืม
stakeholder นะครับพี่เชื่ออย่างนั้นครับ
โอเคโอ้ได้เลยครับวันนี้ชัดเจนมากๆขอบคุณทางพี่โจ้มากครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ